สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ Mazda BT 50 นะครับเหมือนกับในรูป backdrop ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถกระบะนะครับของ Mazda นะครับ ตอนนี้นะครับเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เดือนธันวาคมปี 2565 ของเรานะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้รับ gift voucher ฟรีนะครับ 15,000 บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าจะได้ฟรีประกันภัย 1 ปีเต็มๆด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่จะไปดูรีวิวนะครับ อยากให้ลูกค้านะครับกดติดตามช่อง APP SKYACTIV นะครับ หรือเข้าไปที่นะครับ www Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ หรือติดต่อผมนะครับที่เบอร์ 0813727087 นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชม Mazda BT 50 รุ่นเริ่มต้นนะครับ ที่เป็นรุ่นกระบะ 4 ประตูนะครับ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ Mazda ก็ลดราคาด้วยนะครับ พิเศษ ถือว่าถูกเลยทีเดียวนะครับ ด้วยราคาอยู่ที่ 700,000 นิดๆนะครับผม หรือประมาณ 729,000 บาทนี่เองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมรีวิวสั้นๆกันคร่าวๆ จะได้ไม่เบื่อกันนะครับผม แล้วติดตามกันครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่รถกระบะ BT นะครับ50นะครับเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับผมหรือเรียกว่ารุ่น 1.9S นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรดีเซล 4 สูบ 16 วาล์วนะครับเทอร์โบและมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมระบบนั้นจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร รุ่นนี้ถือว่าดูดีนะครับแล้วก็สวยงามนะครับเรามาดูด้านหน้านะครับกระจังหน้านั้นก็ยังเป็นแบบ signature นะครับเป็นสไตล์ของ Mazda เลยนะครับผมเส้นสายน้อยๆนะครับตามสไตล์ Less is more นะครับเป็นคอนเซปต์ของ Mazda เลย ดูนะครับสีที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นสี concrete grey นะครับผม ราคาคันนี้นะครับ เดิมที Mazda ตั้งเอาไว้อยู่ที่ 891,000 บาทนะครับตอนนี้เป็นราคาพิเศษเลยครับลูกค้าจะลดให้กับลูกค้านะครับเต็มที่เลยอยู่ที่ราคาสุทธิเลยนะครับ 729,000 บาทนะครับ ถือว่าลูกค้าที่ใช้รถกระบะนะครับแล้วก็สนใจอยากเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับและเป็นเกียร์ธรรมดารุ่นนี้นะครับเหมาะแล้วก็สมราคานะครับคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็สามารถเปิดปิดไฟได้อัตโนมัติด้วยนะครับพร้อมระบบไฟส่องสว่าง DLR แบบ LED Signature กันเลยนะครับ ดูนะครับสวยงามนะครับ ระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบ ความช่วยเหลือนะครับก็จะมีมาด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับทั้งเป็นมีเรื่องของระบบของ Cruise Control นะครับระบบช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ iStop นะครับแล้วก็ยังมีระบบ ABSM นะครับระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในที่จุดอับสายตานะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านข้างนะครับจะมีสัญลักษณ์เล็กๆนะครับอยู่ตรงที่มุมกระจกนะครับทั้งซ้ายและขวาลูกค้าก็เวลาจะเปลี่ยนเลนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมี สัญญาณเตือนนะครับมาที่ข้างกระจกด้วยนะครับ คันนี้ก็ยังมามีพร้อม ไฟเลี้ยวนะครับข้างกระจกซ้ายขวาด้วยนะครับ เรามาดูตัวล้ออลลอยครับล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อ 18 นิ้วนะครับผมเป็นล้ออลลอยนะครับผมขนาดยางนะครับอยู่ที่ 265 นะครับ 60 R18 นะครับ มาเต็มเลยนะครับล้อ 18 นิ้วนะครับผม บันไดข้างนะครับกาบข้างก็มีนะครับเป็นบันไดขอบอลลอยนะครับผม เป็นสีเงินนะครับสวยงามมากเลยครับลูกค้าเปิดประตูขึ้นรถนะครับที่ไม่มีความสูงมากนะครับที่จะขึ้นลำบากก็สามารถเหยียบบันไดข้างนะครับขึ้นไปที่รถได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ คันนี้ก็ยังมากับระบบ Keyless Go ด้วยนะครับลูกค้าสามารถพกกุญแจนะครับแล้วก็ กดปุ่มนะครับที่มือจับนะครับก็สามารถเข้ารถได้เลยนะครับมาพร้อมด้วยชุดปุ่ม Start Push Start ด้วยนะครับ ด้านหลังมาด้วยไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ด้านบนนี้เลย แล้วก็พื้นที่ทางด้านท้ายนะครับลูกค้าอาจจะเอาไปติดตัว liner นะครับแล้วก็ ตัว roll bar นะครับ ก็จะถือว่าเป็น full option นะครับแล้วก็สวยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะครับผม ด้านท้ายนะครับ เรา มาดูกันบ้างนะครับด้านท้ายของ Mazda BT 50 คันนี้นะครับ ตัวนี้ยังมีระบบ RCTA นะครับเป็นระบบช่วยเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลังด้วยนะครับผม นี่ครับ มาพร้อมกับด้านหลังด้วยนะครับตรงด้านท้ายนะครับ นี่สีดำนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกค้านะครับไปดูด้านในนะครับผมว่า รถเจ้า BT 50 1.9S นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าเข้าไปชมด้านในของเจ้า BT กันนะครับก่อนจะเข้าไปก็ตัวนี้เลยก็จะเป็นระบบ Keyless Go นะครับลูกค้าแค่พกกุญแจไว้ในกระเป๋านะครับแล้วก็ กด ปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้กุญแจอะไรทั้งนั้นเลย เข้ามาด้านในเลยครับ ปุ่มตัว Start ของ BT ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Push Start นะครับเรากดนะครับก็สามารถ Start เครื่องได้เลยนะครับแค่เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มปิดก็ปิดเครื่องก็ดับได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า BT กันเลยตัว ด้านคอนโซลนะครับก็จะเป็นตัวกระจกออโต้นะครับด้านคนขับนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว ล็อก กระจกแล้วก็เปิดปิดล็อกก็อยู่ตรงนี้นะครับปรับเปลี่ยนกระจกซ้ายขวานะครับก็จะมี LR ด้านนี้ครับแค่หมุนเท่านี้เองนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นบุนุ่มนะครับด้วยผ้านะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว ชุดโครเมียมนะครับสีเงินนะครับอยู่ด้านนี้นะครับให้ความสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากทีเดียวเลย ส่วนมาดู ภายใน ของคนขับนะครับคนขับของ Mazda BT 50 นะครับก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านสปอร์ตนะครับด้านขวามือก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะครับแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นควบคุมปุ่ม Entertainment นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็มี รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ส่วนหน้าจอนะครับก็เป็น หน้าจอแบบสัมผัสด้วยนะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์1โซนนะครับผม ปรับระดับแอร์ได้ตรงกลางนะครับความเย็นนะครับอยู่ด้านขวามือของเรา แล้วก็ จะมีเกียร์นะครับ ไม่ใช่อัตโนมัติครับโทษทีครับเป็นเกียร์ กระปุกนะครับผม6 speed นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ภายในนะครับเบรกมือก็จะอยู่ซ้ายมือเราแล้วก็มีช่องวางแก้วอยู่2ช่องนะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นบุนุ่มด้วยหนังเลยนะครับเนี่ยครับกดลงไปนี่นุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะครับ ด้านหน้านะครับผม นี่ล้วงเข้าไปนะครับก็ถือว่าลึกเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของ ที่บังแดดนะครับก็จะมีกระจกทั้งสองข้างทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับในแบรนด์ของ Mazda นะครับทุกรุ่นนะครับก็จะมีตัวช่องเก็บแว่นนะครับนี่ในกระบะ BT ก็มี โอเคครับแล้วก็มีภายในก็จะมีไฟห้องโดยสารนะครับอยู่ด้านนี้เลยครับสามารถกดได้แยกซ้ายขวาเลยแต่อันนี้ รถไม่ได้สตาร์ทนะครับก็ สามารถกดได้นะครับ ส่วนตัววัสดุเบาะของรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคนใช้งานเนี่ย ถ้า จะไม่คิดอะไรมากนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าจะเป็น ทรงสปอร์ตแล้วเบาะก็จะโอบเข้ากับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งด้วยนะครับผม เอาไว้ใช้งานก็ถือว่าคุ้มราคานะครับในราคาประมาณ 700,000 ต้นๆนะครับ เดี๋ยวด้านหลังนะครับผมจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ ด้านหลังก็ ตัวเบาะข้างหน้าก็ถือว่าปรับจริงนะครับเป็นปรับ เบาะขับปรับจริงแล้วก็ตัว legroom นะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับ headroom ก็สบายๆเลยเหมาะกับ ลูกค้าที่อยากจะเอาครอบครัวนะครับลูกเด็กนะครับมานั่งข้างหลังนะครับก็ถือว่า สบายนะครับ องศาการพนักพิงก็ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับด้านหลังก็ยังมีตัวช่องแอร์นะครับ2ช่อง อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับระดับแอร์ได้นะครับแล้วก็มีตัวช่อง USB นะครับให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับได้ชาร์จ1ช่องนะครับเป็น USB-A นะครับ แล้วก็ด้านหลังของคนนั่ง ยังมีตัวที่เกี่ยวนะครับ สามารถเกี่ยวของได้นิดหน่อยนะครับลูกค้าที่ซื้ออะไรมาแล้วเป็นถุงสามารถเกี่ยวตรงนี้ได้เลยนะครับให้ความสุขสบายเพิ่มมากขึ้น มือจับก็จะมีครบเลยครับ4ด้านนะครับทั้งคนขับคนนั่งหน้าแล้วก็ด้านหลัง2ข้างนะครับ แล้วเวลาจะลงนะครับก็มีตัวจับยึดตรงนี้แล้วเราก็เหยียบตัว บันไดกลับข้างนะครับ ลงได้อย่างสบายเลยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือภายในของ Mazda BT 50 นะครับเดี๋ยวเราไปชมรีวิวในส่วนอื่นกันต่อเลยครับ โอเคครับเรามาดูด้านหลังของเจ้า BT 50 นะครับ ตัวนี้จะเป็น4ประตูนะครับอย่างที่เรารีวิวกันไว้นะครับ แต่ว่าความจุของพื้นที่สัมภาระด้านหลังนะครับตอนนี้ผมดึงสลักตัว ฝาท้ายนะครับของรถนะครับ นี่ครับผมวัสดุของรถนะครับก็ได้มาตรฐานนะครับผมมีความแข็งแรงนะครับ ดู วัสดุแล้วก็ตัว พื้นที่นะครับมีถือว่ากว้างขวางนะครับสามารถขนของสำหรับผู้ที่ชอบรถกระบะนะครับได้อย่างจุแล้วก็คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับผม แนะนำนะครับว่าตัวกระบะด้านหลังครับเราต้องอาจจะไปติดตัว liner นะครับตัวกันรอยนะครับจะเป็นสีดำอาจจะเสริมด้วย roll bar นะครับลูกค้า roll bar ก็ จะอยู่ด้านซ้ายขวาอยู่ด้านหลังนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความแข็งดูให้มันแข็งขับและแข็งแรงแล้วก็ทะมัดทะแมงนะครับดูเป็นผู้ชายมากขึ้นนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับท่านลูกค้าที่อยากติดหรือสนใจนะครับก็เดี๋ยวทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเราจะช่วยดูโปรโมชั่นให้ ลูกค้าได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับผม พื้นที่จัดเก็บนะครับก็ไม่แพ้กับรถที่เป็นแคปธรรมดานะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเน้นทั้งคนนั่งสบายด้วยความจุของคนผู้โดยสารด้วยนะครับแล้วก็เน้นขนของด้วยพูดถึงก็มีความเหมาะสมกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือรีวิวคร่าวๆนะครับของเจ้า Mazda BT 50 นะครับผม ก็ถือว่าราคาคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมากล่าวสรุปกันในช่วงท้ายรายการกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับลูกค้าชม Mazda BT 50 รถกระบะของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นที่รีวิวกันไป ที่ผ่านมานะครับในคลิปนี้ก็คือเป็นรุ่น BT 50 นะครับรุ่น 1.9S นะครับซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นของเจ้า Mazda ที่เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เหมาะกับลูกค้าที่ครอบครัวเล็กๆหรือจะขนของด้วยนะครับแล้วก็ราคานั้นสมเหตุสมผลกันมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า Mazda นั้นลดราคาให้เยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็คุ้มราคานะครับในราคาที่บอกไว้นะครับ 729,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าที่สนใจเข้ามาจองกับผมภายในเดือนนี้นะครับ เดือนธันวาคม 2565 นะครับที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับกับ Sale App นะครับก็ลูกค้าจะได้ส่วนลดไปด้วยนะครับหรือจะเอาส่วนลดไปเป็น ของแต่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าสามารถปรึกษาผมได้นะครับ ลูกค้าเข้ามานะครับก็โทรกันมานะครับหรือ add ไลน์นะครับที่ 081-3727-087 นะครับในเบอร์เดียวกันนี้เลย แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพจแล้วก็เว็บไซต์เอาไว้ด้วยนะครับที่ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ